สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านกายภาพ พัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์สภาพแวดล้อม ให้ร่มรื่นสะอาดและสวยงาม มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการปฏิบัติงาน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งภายในอาคารและภายนอกอาคาร ให้ถูกสุขลักษณะ มีความปลอดภัย มีวัสดุอุปกรณ์เพียงพอต่อการใช้งาน บำรุงรักษาสินทรัพย์ของทางราชการให้อยู่ในสภาพที่ดี สำรวจและซ่อมแซมครุภัณฑ์ อุปกรณ์สำนักงานให้พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา บุคลากรให้บริการด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมให้ความช่วยเหลือ อำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการอย่างมีประสิทธิภาพ องค์ประกอบที่สอง วัฒนธรรมองค์กร เป็นองค์กรที่มีชีวิต บุคลากรมีจิตเอื้ออาทร มีความขยัน และยึดมั่นหลักยุติธรรม กำหนดวิสัยทัศน์ร่วมกันคือ องค์กรคุณภาพ ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม สู่การศึกษาแห่งอนาคต อย่างมีความสุข โดยมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ที่มีประสิทธิภาพ มีผลการปฏิบัติงานครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย สร้างโอกาสความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำ ให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ส่งเสริมและพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษาให้มีความเชี่ยวชาญ เพื่อตอบสนองต่อการพัฒนาการศึกษา ส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพ ส่งเสริมระบบการบริหารจัดการด้วยนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมความเข้มแข็งของเครือข่าย ส่งเสริมสถานศึกษาให้มีความปลอดภัยต่อผู้เรียนทุกรูปแบบ จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่ สาม การดำเนินงานด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้ดำเนินงานครอบคลุมการบริหารจัดการงานทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานบุคคล และด้านบริหารทั่วไป จัดหาครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ ส่งเสริมการใช้ระบบทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้มีความถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ดำเนินการจัดหาพัฒนาระบบเทคโนโลยีเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ ใช้และพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ กำกับติดตามเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับสถานศึกษาในสังกัด เก็บข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบ ผู้รับบริการมีความพึงพอใจต่อการบริหารจัดการในระดับดีมากร้อยละ แปด สิบห้า องค์ประกอบที่ สี่ ประสิทธิภาพการบริหารจัดการในงานทั้ง สี่ ด้าน การบริหารงานวิชาการ ร่วมกันวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับบริบทท้องถิ่นอิงพื้นที่วิถีน่าน ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อส่งเสริมสมรรถนะและทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งเสริมทักษะอาชีพ ให้นักเรียนสามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียนอย่างมีความสุขดำเนินโครงการเพื่อเสริมสร้างศักยภาพผู้เรียน บนฐานพหุปัญญา เชื่อมโยงสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ซอฟต์พาวเวอร์ วิถีน่าน ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข มีระบบประกันคุณภาพภายในและนิเทศที่เป็นระบบ มีกิจกรรมแสดงผลงานทางวิชาการอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการวิจัย หนึ่งโรงเรียน หนึ่งงานวิจัย ผลิตสื่อนวัตกรรม และเผยแพร่งานวิจัยทั้งระดับชาติ และระดับนานาชาติ การบริหารจัดการงบประมาณมีการวางแผนการใช้จ่ายงบประมาณอย่างเป็นระบบ เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ และกฎหมายอย่างถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ จัดทำแผนปฏิบัติการใช้จ่ายเงิน ดำเนินการด้านงบประมาณเป็นไปตามเป้าหมาย และทันเวลาที่กำหนด มีการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา นำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพการบริหารงานบุคคล มีการสรรหาและบรรจุแต่งตั้งเป็นไปตามระบบ ดำเนินการประเมินวิทยาฐานะที่มีความโปร่งใส ส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง การบริหารงานทั่วไป พัฒนาระบบเครือข่ายสารสนเทศที่มีประสิทธิภาพ เชื่อมโยงกับโรงเรียนในสังกัด พัฒนางานประชาสัมพันธ์ เผยแพร่สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับสถานศึกษาในสังกัด และบุคคลทั่วไป พัฒนาสิ่งแวดล้อมเพื่อสร้างบรรยากาศในการทำงานที่ดี องค์ประกอบที่ ห้า ความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานอื่น สร้างความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานอื่น เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาและมีส่วนร่วมกับเครือข่ายต่างๆ ขับเคลื่อนองค์กรสู่เป้าหมายการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ประสานความร่วมมือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งรูปแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการ พัฒนาคุณภาพนักเรียนด้านวิชาการ วิชาชีพ และทักษะชีวิต สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด องค์ประกอบที่ หก ผลสำเร็จของการปฏิบัติงานตามนโยบาย จำนวนโครงการตามนโยบายร้อยละ หนึ่งร้อย บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนด สถานศึกษาร้อยละ หนึ่งร้อย มีผลสำเร็จตามรายการประเมิน และมีผลสำเร็จน่าภาคภูมิใจ ได้รางวัลระดับประเทศ และระดับนานาชาติ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ สามารถเป็นแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice อาทิ โครงการขับเคลื่อนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอิงพื้นที่วิถีน่าน โครงการสุขาดีมีความสุข โครงการขับเคลื่อนและพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน OBEC Care โครงการตามนโยบายและจุดเน้น และนโยบายระยะเร่งด่วน บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนด ปฏิบัติงานในระยะเวลาที่กำหนด รายงานผลการดำเนินงานและพัฒนาปรับปรุง เพื่อให้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง เผยแพร่ผลสำเร็จของการปฏิบัติงาน และวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice องค์ประกอบที่ เจ็ด ความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา สถานศึกษาจัดการศึกษาให้กับผู้เรียนในเขตพื้นที่บริการ ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีคุณภาพ จัดกิจกรรมปลูกฝังคุณธรรม สำนึกในความเป็นไทย และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านการประเมินตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาร้อยละหนึ่งร้อย ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ ห้า จำนวน สิบสอง โรง นักเรียน สถานศึกษา ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลระดับนานาชาติ และระดับชาติ อาทิ ชนะเลิศการประกวดวงโยธวาทิตชิงแชมป์โลกแห่งประเทศไทย รางวัลการแข่งขันหุ่นยนต์และโดรนระดับนานาชาติ ณ ประเทศเกาหลีใต้ รางวัลผลงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม ณ ประเทศญี่ปุ่น รางวัลโครงงานวิทยาศาสตร์ในการประชุมวิชาการระดับโลก รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเวทคณิตกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับคัดเลือกเป็นผลงานการขับเคลื่อน ตรงตามข้อคิดเห็นคณะกรรมการสภานักเรียนระดับประเทศ มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และปีที่ หก สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันหุ่นยนต์ อากาศยานไร้คนขับ และโครงงานสิ่งประดิษฐ์นักคิดเยาวชนไทย รางวัลนักกีฬามวยปล้ำ การแข่งขันกีฬาฟลอร์บอล ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน รางวัลกีฬาเทคบอล การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ และการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ รางวัลการประกวดภาพยนตร์สั้นและอื่นๆ รางวัล ไอ คิว เอ Award รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นทุกระดับ รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับยอดเยี่ยม รางวัลผลงานชมรม To be Number One ประเภทสถานศึกษาระดับดีเด่นระดับประเทศ รางวัลสื่อสร้างสรรค์ ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ผ่านระดับดีเยี่ยม รางวัลพระราชทานครูวิทยาศาสตร์ดีเด่นระดับมัธยมศึกษา ครูดีในดวงใจ คุรุสดุดี รางวัลพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา รางวัลวัฒนคุณาธร รางวัลครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท รางวัลทรงคุณค่าสพท OBEC AWARDS รางวัลครูผู้ดูแลทุนเฉลิมราชกุมารีดีเด่น รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น และอื่นๆ องค์ประกอบที่ แปด ผลงานด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ความมีคุณภาพ คุณลักษณะของนวัตกรรม มีรูปแบบนวัตกรรมที่ถูกต้องครบถ้วน สอดคล้องกับการปฏิบัติหน้าที่ นโยบาย เรียนดีมีความสุข และจุดเน้น สพม.น่านใส่ใจ สถานศึกษาปลอดภัย นักเรียนมีความสุข ได้วิเคราะห์สภาพปัญหาตามบริบท นำระบบสารสนเทศ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาปฏิบัติอย่างจริงจัง ด้วยนวัตกรรม การพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยรูปแบบ I Love น่านโมเดล คุณภาพขององค์ประกอบในนวัตกรรม วัตถุประสงค์เป้าหมายของผลงาน สอดคล้องกับปัญหาความต้องการพัฒนา ได้วิเคราะห์และตรวจสอบความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหา ความสอดคล้องของเนื้อหากับวัตถุประสงค์ และเป้าหมายเพื่อนำสู่ผลลัพธ์ที่มีคุณภาพ โดยมีเป้าหมายเชิงปริมาณ ครูและบุคลากรทางการศึกษาร้อยละ หนึ่งร้อย มีความรู้ความเข้าใจ ดำเนินการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และนักเรียน หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด คน ได้รับการดูแลช่วยเหลือ โดยมีเป้าหมายเชิงผลลัพธ์ นักเรียนมีความปลอดภัย มีทักษะชีวิต และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข การออกแบบนวัตกรรม มีกระบวนการดำเนินงานด้วยทฤษฎีเชิงระบบดังนี้ ปัจจัยนำเข้า ศึกษาอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก พรบคุ้มครองเด็ก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมาตรการความปลอดภัยของนักเรียน ขับเคลื่อนกระบวนการดังนี้ I Information พัฒนาข้อมูลสารสนเทศของนักเรียน ผู้ปกครองและบริบทชุมชน L Learning นักเรียนได้รับการพัฒนาเรียนรู้ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ การทำงาน และทักษะวิชาการ O Opportunity ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าถึงโอกาสในการเรียนรู้โดยรูปแบบที่หลากหลายและจบการศึกษา V Values สร้างค่านิยมร่วมกัน สร้างความตระหนักให้นักเรียนมีความปลอดภัย E Effectiveness พัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีประสิทธิภาพ N Needs ดำเนินงานตามความต้องการของทฤษฎีมาสโลว์ N Accountability สร้างความรับผิดชอบร่วมกัน โดยร่วมมือกับเครือข่ายต่างๆ N น่าน Youth เด็กและเยาวชนจังหวัดน่านได้รับการดูแลช่วยเหลือให้มีความปลอดภัยและมีความสุข ทุกขั้นตอนขับเคลื่อนด้วยวงจรคุณภาพ Deming พี ดี ซี เอ นำสู่ผลผลิต นักเรียนมีความปลอดภัย ได้รับการคุ้มครอง ได้รับโอกาส และการพัฒนาเต็มศักยภาพด้วยความเสมอภาค ครูดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีแนวทางการบริหารจัดการ การนิเทศติดตาม และประเมินผลดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ และภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และพัฒนานักเรียนอย่างต่อเนื่องนำสู่ผลลัพธ์ นักเรียนมีความปลอดภัย มีทักษะชีวิต และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ประสิทธิภาพของนวัตกรรม นวัตกรรมมีประสิทธิภาพครอบคลุมทั้งเนื้อหา Content Validity และโครงสร้าง Construct Validity มีการวางแผนดำเนินงานกำกับติดตาม ประเมินผล และพัฒนาปรับปรุง สอดคล้องกับเป้าหมายและผลลัพธ์ การได้รับการยอมรับในวงวิชาการ ได้รับคัดเลือกให้นำเสนอเผยแพร่ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน OBEC Care สัญจร ภาคเหนือ นำเสนอเว็บไซต์ ได้รับคัดเลือก Best Practice นำเสนอในโครงการเสวนาวิชาการนานาชาติ เพื่อขับเคลื่อนการศึกษาที่มีคุณภาพตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี สถานศึกษาได้รับรางวัลยอดเยี่ยม ด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ความมีประโยชน์ สามารถแก้ปัญหาและพัฒนานักเรียนสอดคล้องตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในสภาพบริบทที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน มีประโยชน์ต่อนักเรียน ครูผู้สอน ผู้บริหารและสถานศึกษา ส่งผลให้สังคมและชุมชนมีความปลอดภัย ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ นวัตกรรมมีความแปลกใหม่ และมีจุดเด่นของนวัตกรรม เหมาะสมกับบริบทพื้นที่วิถีน่าน น่าสนใจ ใช้ง่าย สะดวก และมีปัจจัยความสำเร็จคือ ผู้บริหารสถานศึกษา และภาคีเครือข่ายให้ความร่วมมือ สนับสนุนกิจกรรม ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความตระหนัก เห็นความสำคัญ ให้ความร่วมมือในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และนักเรียนมีความกระตือรือร้น สนใจที่จะพัฒนาตนเอง มีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ทันเหตุการณ์ สามารถใช้ข้อมูลสารสนเทศ ประกอบในการวางแผน และพัฒนางานดูแลช่วยเหลือนักเรียน และนวัตกรรม เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม